ให้ขับไขมันอิ่มตัวแล้วก็ระบายออก และทำให้กระเพาะอาหารแข็งแรงทำให้น้ำย่อยแข็งแรง และการย่อยอาหารก็ดีอีกทั้งมันก็ยังเป็นยาขับลมในลำในกระเพาะในลำไส้ด้วยพอลมมันโดนขับออกเยอะ ไอ้การบีบของตัวกระเพาะกับลำไส้มันก็จะดีแต่ถ้าลมมันมากๆการบีบย่อยมันก็ไม่ดีถูกไหม มันก็เหมือนกับเราอัดลมใส่ลูกโป่งอ่ะ งั้นกินทุกวันไม่มีโทษหรอกไม่มีพิษมีภัยอะไรคนโบราณก็เอามาจิ้มกับกะปิหลนเจ้าเจี้ยวหลนน้ำพริกอ่องอะไรด้วย เออขมิ้นเอาจะเอาขมิ้นชันอ่อนก็ได้ หรือจะขมิ้นเอ้ยไม่ใช่ขมิ้นอ้อยอ่อนก็ได้หรือขมิ้นอ้อยแก่ก็ได้ ขมิ้นชันกับขมิ้นอ้อยเนี่ยมันดูต่างกันดูอย่างไรถ้าขมิ้นอ้อยเนี่ย มันจะเป็นหัวมันจะเป็นแง่งๆเหมือนหัวขิงหัวข่า แต่ถ้าขมิ้นชันเอ้ยขมิ้น ขมิ้น เอ่อขมิ้นชันเนี่ย ขมิ้นอ้อยเนี่ยหัวมันจะเป็นแง่งๆเหมือนหัวขิงหัวข่าส่วนขมิ้นชันเนี่ยหัวมันจะเป็นเจดีย์ ตัวหัวมันมันจะขึ้นเป็นเจดีย์ขึ้นมา แล้วก็มีแง่งอยู่ข้างๆถ้ามองดีๆจากมันฟั่งลมก็จะเหมือนกับตัว อะไร ตัวแมลงอ่ะมันจะมีขาเล็กๆออกมาจากลำตัวมันนะ นั่นแหละขมิ้นขมิ้นชันแต่ถ้าขมิ้นอ้อยมันจะเป็นแง่งๆมันมันมันรูปไม่ตั้งแล้วรูปทรงไม่เหมือนเจดีย์ พิสูจน์ง่ายๆก็คือขมิ้นอ้อยนี่มันจะไม่ฉุนเหมือนขมิ้นชันแล้วสีมันก็จะ สีมันจะจางๆเหลืองจางๆก็ไปบอกร้านเขาคงรู้อ่ะร้านเขาขายเขาคงจะรู้ซื้อขมิ้นสดไม่ไปซื้อขมิ้นแห้ง เราก็ อีกครั้งมันก็จะช่วยให้ ไอ้ เอ่อ ลดเขาเรียกว่าลดคอเลสเตอรอลในในในกระแสเลือดได้ด้วย กินทุกวันไม่มีโทษกินได้ทุกเพศทุกวัย ใครจะถามอะไรมีไหม ไม่มีเหรอ
ทานโทษเจ้าค่ะ มีเจ้าค่ะ ลูกขออนุญาตถามเจ้าค่ะ ปุจฉา
วิสัชนา
ลูกเป็นหญิงอายุ สี่สิบเก้า ปี มีอาการแสบตาบ่อยๆ และน้ำตาไหลบางครั้งไปหาหมอ คุณหมอจะชอบที่จะจ่ายน้ำตาเทียมให้มาหยอดค่ะ ลูกกลัวว่าจะเคยตัว อยากจะได้วิธีปฏิบัติที่เป็นธรรมชาติที่สามารถใช้แล้วทำให้ดวงตากลับมาเป็นปกติ ขอความเมตตาจากองค์หลวงปู่เจ้าค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้ต้อลมมันก็มีส่วนทำให้ตาระคายเคืองอากาศแห้งๆแล้วฝุ่นมันเยอะๆเรามองอะไรนานๆเนี่ยมันก็ระคายเคืองวิธีธรรมชาติก็อาจจะหาแว่นตาหาอะไรป้องกันใส่ป้องกันแสงป้องกันฝุ่นไว้บ้างก็น่าจะดี ในกรณี ที่คนน้ำตาแห้งเนี่ยมันก็จำเป็นน้ำตาเทียมมันมีความจำเป็น ถ้ามันจะไม่ทำให้การไม่ทำให้เคืองตา มันทำให้น้ำตามันหล่อเลี้ยงหนังตาไม่ผิวตามันไม่แห้ง อีกทั้ง ถ้าเราจะหาอาหารเนี่ย ก็ควรจะต้องไปกินพวกน้ำมันตับปลาพวกอาหารที่มีวิตามินซีวิตามินอีแล้วก็วิตามิน บี ซี อี บี เนี่ยมันก็จะช่วยบำรุงสายตา แล้วก็พวกตับพวก เอ่ออาหารที่มีรสขมจัด พวกมะระพวก มะระขี้นกก็ได้ พวกดีปลา ดีปลาช่อนเนี่ยก็ได้ มันเป็นมันเป็นเป็นยาที่บำรุงตาเวลาหลวงปู่ทำยาบำรุงประสาทตาก็ต้องใส่ดี ใส่ตัวดีที่มีรสขม แต่ดีปลาคงหาไม่ได้เป็นจำนวนมากๆเพราะทำทีนึงก็ใช้เป็นร้อยร้อยกรัม ก็ ใช้ดีหมี ดีหมีดีงู หรือไม่ก็ดีดีหมู ดีหมู ก็ ดีงัวก็ใช้ได้แต่มันจะไม่ไม่ ไม่ ไม่แรงเท่ากับดีไม่คือประโยชน์มันจะไม่เท่ากับดีดีปลากับดีดีงู แล้วก็ดีหมี ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะหายาก แต่พวกเราก็ทานพวกนี้อาหารที่มีวิตามิน อี ซี บี อะไรเนี่ย แล้วก็พยายาม อยู่กับธรรมชาติก็อย่ามองอะไรนานๆคนสมัยนี้ชอบมองจอคอมพิวเตอร์นานๆชอบมองโทรทัศน์นานๆเรามองมากๆในตามันจะ ตามันจะมันจะกร้านนะเขาเรียกว่าตามันจะกร้าน มันก็ระคายเคือง แล้วทีนี้ก็จะเจ็บหลวงปู่ก็เกิดบ่อยๆบางที ตรวจงานแสงแดดมั่งลมพัดมามั่งฝุ่นละอองจับ ก็ต้องหลับตาสักพักหนึ่งหรือไม่ก็ไปอยู่ในร่มมอง มองที่พื้นที่สีเขียวเยอะๆก็ช่วยบรรเทาได้อาการเจ็บลูกตาเจ็บปวดลูกตานี่มันก็ทรมานเหมือนกันนะถึงมันจะไม่เจ็บรุนแรงแต่มันก็รำคาญ เรื่องน้ำตาเทียมก็ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรหยอดได้แต่ก็เราก็ค่อยๆฝึกตัวเราว่านานๆทีอย่าไปฝึก อย่าไปหยอดบ่อย อย่าไปซ้ำซาก จบ
สาธุ
ถั่วต่างๆนี่ก็ใช้ได้พวกถั่วงอกถั่ว หัวโตถั่วอะไรถั่วญี่ปุ่นนะ ถั่วงอกญี่ปุ่นนะอันก็กินดีบำรุงสาย ตาแม้ที่สุดก็ต้มถั่วเขียว ก็ใช้ได้ จบ
สาธุปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
คุณแม่ของเจ้าของคำถามนี้นะคะ อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว ครั้งล่าสุดไปหาหมอ เพราะมีอาการวิงเวียนศีรษะตลอดเวลา หมอบอกว่าเป็นหวัดขึ้นสมอง ได้ฉีดยาแล้วก็ทานยาที่หมอให้มา แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น อยากทราบว่าจะมีวิธีทางใดที่จะทำให้อาการดีขึ้นได้เจ้าคะ
หวัดขึ้นสมองเลยเหรอ
เจ้าค่ะ เขียน เขียนมาอย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
เขารู้ได้ไงว่าเป็นหวัดขึ้นสมอง
เขาบอกว่าคุณหมอบอกเจ้าค่ะ
หวัดขึ้นสมองนี่อาการหนักนะ ตามันจะลืมไม่ขึ้นแล้วมันก็จะรู้สึก พร่ามัวสมองก็จะเฉื่อยชาไข้ก็จะขึ้นสูง ถ้าเป็นนานๆเข้าก็จะทำให้เยื่อสมองอักเสบ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ นี่ที่เล่ามานี่อาการนี่ไม่น่าจะใช่หวัดขึ้นสมองมั้ง ก็ลองไปให้วินิจฉัยใหม่ดูมั่งหาหาโรงพยาบาลใหม่ เปลี่ยนใหม่ เออโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเข้าไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอยากบอกว่า อันดับต้นเนี่ยคุณเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องดึงคุณนอน เพราะถ้าขืนคุณไม่นอนเขาก็ไม่ได้ตังค์ เอาจริงๆ เขาต้องดึงคุณนอนก่อนพอดึงคุณนอนแล้วก็วินิจฉัยโรคให้มันหนักๆเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้นอนหลายๆวันนะ เออ ดูอาการสักสามวันเนี่ยอย่างเงี้ย เหยื่อมาแล้วสามวันก็คิดไปวันละหมื่นกว่าว่าไปเรื่อย เออ เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าดูหลายๆหมอดีไหมหวัดขึ้นสมองนี่ไม่ใช่เป็นแล้ว เออมันเป็นกันง่ายเมื่อไหร่มันเป็นกันไม่ง่ายนะ ให้วิเคราะห์ลองลองเปลี่ยนหมอดูอีกสักทีลองไปหาหมอใหม่ จบ
สาธุปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
เจ้าของคำถามนี้นะคะ มีก้อนเนื้อปูดตรงหนังหน้าท้อง แต่ไม่มีอาการเจ็บ และถ้าไม่มีอาการเจ็บ ไม่ต้องตัดทิ้งได้หรือไม่เจ้าคะ
ก้อนเนื้ออยู่หนังหน้าท้องมีไขมันหรือเปล่า กูก็เห็นมีกันทุกคนเนี่ย มันถ้าไม่มีมันคงก้มลงกันเป็นแถวละ เออก้อนเนื้อเนื้อเยอะๆอยู่หนังหน้าท้องไขมันหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นก็อาจจะเป็นซีสต์ ซีสต์ก็แต่ผ่าตัดไม่เป็นไร ผ่าตัดได้ ไม่เสียหายอะไร ไม่ตัดมันก็จะโตขึ้นโตขึ้น ถ้ามันเป็นซีสต์นะ ก็ควรจะไปต้องไปผ่าตัด เขาก็ถ้าถ้าเป็นวิชาแพทย์โบราณเขาก็จัดว่าเป็นมะเร็งชนิดหนึ่ง เป็นการเจริญเติบโตของเซลล์ผิดรูปแบบชนิดหนึ่ง จบ
สาธุ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
เจ้าของคำถามนี้นะคะ เป็นโรคภูมิแพ้ จามบ่อยๆ แล้วก็มีน้ำมูกไหลตลอดเวลา ไม่ทราบว่ามียาแก้หรือวิธีบำบัดโรคไซนัสจมูกได้หรือไม่เจ้าคะ
เคยเอาหมอนสมุนไพรไปหนุนนอนเนี่ย แล้วก็ไปหาดอกเนี่ยร่วงน้ำโอ้โหได้เยอะแยะขาวๆไปหมด ดอกปีบเอาไปตากแห้งแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามามวนใส่ใบตองแห้งหรือใบ พญาลักดำหรือไม่ชาวบ้านภาษาชาวบ้านเขาเรียกใบสแก สแกหลวงอ่ะ จากต้นสแกไหมที่ลำต้นมันจะมีหนามหนามหนามไม่ใช่หนามแหลมๆหรอกแต่กิ่งมันอ่ะ เขาเรียกรากอากาศ รอบๆต้น เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วใบมันจะใบมัน เออ บางๆมีขนมีขนนิดหน่อย แล้วก็ รูปร่างคล้ายๆกับ ใบอะไรใบคูนเนี่ยใบลักษณะคล้ายๆใบคูน เอามาตากแห้งแล้วก็เอามาม้วนกับดอก ดอกไอ้ ดอกปีบแห้ง แล้วก็สูบควัน แก้โพรงไซนัสอักเสบแล้วก็เวลานอนก็ให้นอนหมอนสมุนไพร แก้โรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้เนี่ยมันรักษาหายได้ก็โดยรักษาสุขภาพร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ครบหมู่ของมันห้าหมู่ แล้วก็หาวิตามินซีจากพืชผัก เอาละ จากพืชผักเอามากิน วิตามินซีที่ได้จากพืชผักก็เยอะแยะแครอทก็มีวิตามินซีมะละกอสุก แล้วก็ไอ้ส้มส้มคั้นก็อย่าไปซื้อส้ม อย่าไปซื้อส้มคั้นสดซื้อส้มลูกมากิน แล้วก็มะขาม วิตามินซีที่มีมากที่สุดก็คือในมะขามป้อม มะขามป้อมเนี่ยมีวิตามินซีมากกว่าส้มสิบลูก มะขามป้อมเนี่ย ต่อหนึ่งลูก วิตามินซีในมะขามป้อมมันเยอะที่สุด ดังนั้นคนเขาจึงโบราณเขาจึงนิยมเอามะขามป้อมมาทำยาอมแก้เจ็บคอ แล้วทำให้ชุ่มคอ แล้วก็เป็นยาฟอกเลือด ขับเสมหะละลายเสมหะ แล้วมะขามป้อมเคยกินหรือเปล่า เออเขามีนี่แต่กูไม่กินหรอกมึงกินเถอะ มึงกินเข้าไปมันเมา เมาไหม เหรอ ไม่รู้กูกินเมา มันน้ำหมักอะไร มันน้ำหมักมีกลิ่นแอลกอฮอล์ไหม เออมันหมัก คล้ายๆไวน์อ่ะ ไม่ถึงขั้นวายแล้วมั้ง เออ กินดีนะเป็นยาฟอกเลือดด้วย แล้วก็มีวิตามินซีมากคนเป็นโรคหวัดภูมิแพ้นะกินได้แต่หลวงปู่ไม่กินไม่ชอบเพราะมันกินแล้วมันมันเหมือนกับมึนๆเมาๆเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอะไรที่มัน ฉุนๆทำให้มึงกินได้ มึงขี้ไหลไปเลยกูไม่ได้ไหลตามมึงแต่ถ่ายท้องไหม ก็ถ่ายพอดีอย่าไปกลัวเรื่องการถ่ายท้อง แล้วหมอปัจจุบันก็ไม่ไม่เข้าใจกินอาหารแล้วถ่ายท้องเนี่ยเป็นเรื่องโอ้โหร้ายแรงมาก ที่จริงกินแล้วขี้เนี่ยมันดีกว่ากินแล้วไม่ขี้ ถ้ามันไม่ขี้ขึ้นมาแล้วมันจะรู้สึกแล้วว่าเออกูจะกินอะไรให้มันขี้วะ เอาเรื่องจริง ไอ้นั่นกินกินแล้วเข้าไปขี้เนี่ยกินเข้าไปแล้วมันไปขี้ออกมาเนี่ยถือว่านั่นแหละเออ กูได้กินกินแล้วว่าสมอยากแล้วก็ขี้ออกแล้วคายกากอาหารออกไป ถ้าเกิดไม่ขี้ขึ้นมานะ สามวันเจ็ดวันเป็นโรคแล้ว เสียประไซเน่าแล้ว งั้นขี้เป็นเรื่องดีมันมีประโยชน์ในการถ่ายเนี่ยมันจะช่วยขับของเสียในร่างกายเพราะว่าถ้าเก้าโมงแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่ถ่ายออกมาเนี่ย ร่างกายมันก็จะดูดซึมเอาของเสียที่เป็นกากเลนกลับเข้าไปใหม่ มันดูดซึมสารอาหารที่เป็นกากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่กลับเข้าไปใหม่ถ้ายิ่งกระเทาะท้องว่างๆนะมันก็จะทำการดูดซึมเพราะมันมีหน้าที่ร่างกายนี้มันเหมือนกับโดนโดนสั่งงานมาว่าจะต้องดูดสารอาหารตอนกี่โมงกี่โมงพอถึงเวลากระเพาะว่างๆท้องไม่มีอาหารมันก็กลับไปดูดซึมเอาเศษอาหารกากอาหารที่เราอยู่ในข้างในในลำไส้กลับไปใหม่ มันก็เท่าว่าเรากินของเสียเข้าไปอีกอีกรอบหนึ่งทีนี้พอบ่อยๆเข้าเนี่ย ร่างกายมันจะเป็นเป็นพิษคือเลือดมันจะเป็นพิษพอเลือดเป็นพิษก็จะทำให้ตับเสียตับวายไตวาย หัวใจแย่กล้ามเนื้อหัวใจก็จะเปลี้ยจะอ่อนแรง การหายใจก็ไม่ไม่สมบูรณ์การเต้นของหัวใจชีพจรก็จะไม่ดีมันเป็นผลเสียไปหมดเพราะฉะนั้นรีบเพราะไม่ขี้ ให้ขี้เธอวันหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียดายหรอกขอร้องให้ขี้ เออ ไม่ขี้แล้วมันจะรู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วมันก็จะอึดอัดมากลำบากใครมาไม่มานี่นั่งอยู่นี่หน้าฉันแลบดียังไม่ขี้มีไหม <laughs>
ยาหลวงปู่ขี้วันละสามครั้ง
เออ